สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับเพจร้านนัส Saranrom ของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญถ้าทางช่อง YouTube ก็นี่นะครับ Saranrom Coin Channel นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไรนี่ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสิบเหรียญ 10 บาทนะครับ เหรียญ 10 บาท อันนี้คือแบบปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวแนะนำก่อนนี่เหรียญ 10 บาทนะครับ ที่ใช้หมุนเวียนกันอยู่ในปัจจุบันมันจะมีเป็นสองส่วนนะครับ นี่มันเป็นขอบนอกแล้วก็ไส้ในแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับ ตัวนี้จะแยกออกจากกันได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าโดนกระทำแรงๆ ไส้ในจะหลุดออกจากตัวนี้ได้นะครับ ขอบนอกนะครับ ก็จะมาพูดถึงเหรียญ 10 บาทแบบไหน ลักษณะยังไง ที่มีราคารับซื้อเริ่มต้นที่ สามร้อย บาทถึง สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้แบบปกตินะครับ แต่ว่าแบบที่เป็นพิเศษที่ผมจะประกาศรับซื้อนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเล็กๆนะครับ เขาเรียกว่าเอาให้เห็นชัดเจนเลยดีกว่า ตัวนี้นี่เห็นไหมครับ สังเกตดูด้านหน้านะครับ เพื่อนๆเห็นไหมเหมือนกับรอยมันไม่สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ เหมือนรอยแหว่ง เหมือนรอยปกตอนจังขั้นตอนที่ว่าเขาประกบเนี่ยเหรียญไส้ในเนี่ยลงในลงในเนี่ยลงในตรงกลางเนี่ยเหมือนกับไปเฉือนตรงนี้นะครับ กดทับตรงนี้แล้วก็ทำให้เกิดเนื้อปลิ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญแบบนี้ในวงการนักสะสมนะครับ ก็เรียกได้หลายหลายแบบนะครับ อาจจะเรียกว่าเหรียญปั๊มเคลื่อนบ้าง ไส้เลื่อนบ้าง ไส้แตก ไส้ไหลบ้างนะครับ แต่นี้ผมขอเรียกว่าเป็นเหรียญไส้เลื่อนละกันนะครับ นี่นะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ผมเจอบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ อันนี้ก็เป็นปี สามสิบสอง แต่ว่าอันนี้อันนี้ลักษณะน้อยๆนะครับ ก็จะมีร่องรอยของการเคลื่อน นี่นะครับ แล้วพอพลิกอีกด้านหนึ่งนี่นะครับ เห็นชัดไหม อีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้น้อยๆนะครับ ผมเคยมีเยอะกว่านี้นะครับ คือแบบเนื้อสีขาวเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมได้ขายไปแล้วนะครับ เหรียญนั้น ถ้าเพื่อนๆกลับไปย้อนดูคลิปก่อนๆน่ะ จะจะเห็นนะครับ ผมเคยเอามาโชว์อยู่นะครับ เหรียญนั้นผมก็ซื้อมาเป็นพันเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่ พบเจอได้ทุกพศนะครับเพื่อนๆไม่ไม่ไม่ ไม่เน้นว่าเป็นเฉพาะปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับนี่นะครับ เพื่อนๆดูก่อนใช้นะครับถ้าเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ เก็บไว้เลยนะครับนี่นะครับ ตรงนี้จะห่าง นี่นะครับแล้วก็มีคล้ายๆกับนิกเกิล ขอบนอกนะครับ ล้นมาด้านในแบบนี้นะครับเป็นสีขาวเห็นไหมครับปกติ อันนี้คือเหรียญปกติ นี่นะครับ ตัวนี้จะสมบูรณ์นะครับ เป็นเหรียญที่ปกตินะครับ อันนี้คือผิดพลาดจากกระบวนการผลิตนะครับตัวนี้จะมีราคานะครับเพื่อนๆไส้เลื่อนไส้แตกไส้ไหล เกี่ยวกับไส้เนี่ยครับเพื่อนๆถ้าเจอแล้วก็เก็บไว้เลยนะครับ ถ้าอยากจะขายก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับราคารับซื้อเริ่มต้นที่สามร้อยบาทนะครับสูงสุดถึง สองพัน บาทหรือว่ากรณีถ้าเคลื่อน ลักษณะ ไส้ล้นมาเยอะๆก็มีราคาหลายพันนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะครับผมรับซื้อนะครับเหรียญเหรียญเหรียญแปลกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนักสะสมรุ่นเก่าๆก็น่าจะ ได้มาแบบผ่านมือมาบ้างแล้วนะครับผมเนี่ยผ่านมือมาแบบ เป็นสิบ สิบเหรียญแล้วอะนะครับก็เหมือนที่กล่าวไปนะครับผมสไตล์พ่อค้าซื้อมาขายไปซื้อมาขายขายไปนะครับได้มาก็ขายไปนะครับนี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้สนใจอยากจะขายก็อย่าลืมนะครับทักทายกันมาได้นะครับหรือว่า ส่งรูปมาให้ชมกันบ้างก็ได้นะครับนี่นะครับ นี่ หรือว่าถ้าอยากจะโชว์นะครับเพื่อนๆมีถ่ายรูปส่งมาให้ผมก็ได้ผม เดี๋ยวผมจะเอาลงโชว์ท้ายคลิป ในช่อง YouTube ของผมให้นะครับแล้วก็ จะให้เครดิตว่าเหรียญนี้คุณอะไรส่งมาโชว์เออก็ก็ดีเหมือนกันนะครับเอาเอามาแบ่งปันเอามาโชว์กันนะครับถ้าอยากโชว์แต่เน้นย้ำว่า ขอให้เป็นเหรียญของท่านเองนะครับ เอามาโชว์กันนะครับนี่เดี๋ยวผม เอาลง YouTube Channel ผมให้นะครับ นี่ นี่นะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ ลักษณะ มันเป็นได้หลายลักษณะครับถ้าเหรียญแบบ แปลกๆเบี้ยวๆแบบเนี้ยเพื่อนๆ พิจารณาดูให้ดีเลยนะครับอย่าเพิ่งใช้นะครับถ้าไม่แน่ใจก็ส่งรูปมาสอบถามผมได้นะครับ ไลน์ดีนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่สามร้อยถึง สองพัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับ ราคาขึ้นอยู่กับลักษณะการเลื่อนการเคลื่อนการแตกการ อะไรสักอย่างเนี่ยของไส้เนี่ยครับ ถ้าแบบ การล้นดีกว่าถ้าขอบนอกล้นเข้ามาเยอะ ก็มีราคานะครับผมซื้อเป็นหลักพันผมก็ซื้อนะครับต้องส่งรูปมาดูนะครับมันมันอยู่ที่ลักษณะการล้นการเกินนะครับ นี่นะครับ ผมเคยมีสวยกว่านี้ครับแต่ว่านั่นแหละครับอย่างที่บอกซื้อมาขายไปผมขายไปแล้วนะครับอันนี้ก็มา พอดีลูกค้าส่งมาขายนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับเหรียญนี้ นี่นะครับผมก็ ไหนๆก็มาแล้วก็มาทำคลิปย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเหรียญพวกนี้มีราคานะครับเพื่อนๆอย่าเอาไปใช้เอามาขายดีกว่านะครับหรือว่าเอามาแบ่งปันกันชมกันได้นะครับ นี่นะครับ น่าจะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับลักษณะการล้นของขอบนอกล้นเข้าไปด้านในนี่นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ อันนี้คือเหรียญปกตินะครับนี่ สวยงามปกติแต่อันนี้คือผิดปกติ นี่นะครับ ราคาขึ้นอยู่กับ ลักษณะการล้น นะครับของขอบแล้วก็ สภาพด้วยนะครับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญ สองอย่างนะครับราคาขึ้นอยู่กับ ลักษณะการล้น ของขอบนี้นะครับกับ สอง สภาพความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับถ้าเหรียญยิ่งสวยก็ยิ่งมีราคานะครับเพื่อนๆราคาอันนี้ไม่ตายตัวนะครับมันขึ้นอยู่กับเหมือนที่บอกลักษณะการล้นกับ สภาพนะครับถ้าเพื่อนๆมีประมาณนี้นะครับหรือว่าแปลกๆเหรียญ 10 บาทสองสีเพื่อนๆ ส่งรูปมาดูได้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะขายก็ส่งรูปมาดูแล้วก็มาคุยราคากันถ้าว่าราคาตกลงกันได้คุยกันได้โอเค happy ทั้งสองฝ่ายก็คือผมซื้อแน่นอนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเอ้ยราคามันน่าจะสูงกว่านี้ก็ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อผม ได้ราคาที่แบบลูกค้าต้องการมากๆผมก็จะมาคุยราคากับ พี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะซื้อได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีอ่ะส่งรูปมาดูกันก่อนนะครับ นี่นะครับอย่าลืมนะครับสังเกตก่อนใช้แล้วก็ มีโอกาสเจอเหรียญแบบนี้นะครับ ยิ่งล้นมากยิ่งมีราคานะครับ นี่นะครับ จาก 10 บาท เพิ่มมูลค่าได้ หลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญ ปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกไส้ไหลนี่นะครับแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ นี่ตัวนี้นะครับก็ ยินดีรับซื้อนะครับถ้าเพื่อนๆมีอย่าลืมนะครับ ตัวอย่างประมาณนี้นะครับ นี่ลักษณะด้านหน้านะครับ ขอบระยะห่าง แล้วก็การล้นนะครับ สามร้อยถึง สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ดูก่อนใช้ก็มีโอกาสเจอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ กับเหรียญตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เจอก็ส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับ เดี๋ยวผมตีราคาให้นะครับ ถ้าพอใจในราคาก็ได้ซื้อขายกันแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ